สวัสดีครับ ผมช่างปอนะครับ วันนี้ เรามีปัญหาเรื่อง น็อตล้อหลังของเจ็ดเก้าหกที่กันถอดจะไม่ออกนะครับ ตอนนี้มีรุ่นพี่ ให้ยืมชุดอุปกรณ์เครื่องมือของยี่ห้ออะไรวะ Milwaukee นะครับ ก็คือของคุณบัณฑิตนะครับรุ่นชื่อชื่อเล่นชื่อพี่หนึ่ง ปัญหาของผมคือ ชุดบล็อกเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยบางคันอ่ะรถยิงมาแน่นมากแล้วมันเอาไม่ออกนี่ผมเจอปัญหาอยู่ผมเลยต้องไปขอเครื่องมือเขามาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของมันนะครับว่ามันจะทำงานเป็นยังไงมันจะออกไหม กับบล็อกไฟฟ้าของผม บล็อกไฟฟ้าของผมก็ ก็แรงระดับหนึ่งแล้วครับแต่ นิวก็สองหมื่นสามเอ้ยสองพันสองพันสามนิวตัน เราจะมาลองยิงกัน แต่ต้องแปลงเอานะของผม เพราะหัว เจ็ดเก้าหกมันใหญ่ นี่นะครับ ฝากเบรกคนหนึ่ง แรงสะท้านมือ อ่าพร้อมนะ ไม่ออกนะครับ ขนาดแรงขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้นะครับไม่รู้รุ่นไหน แต่เขาบอกว่า เอาไปใช้กับพวกรถถอดล้อรถเครนนะครับออก อ่ะ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน เบอร์อะไรก็ไม่รู้ใช้ก็ไม่เป็น อ่ะ ใช้ไงวะเนี่ย อ่ะดูกันนะครับ ออกมา โอเคอยู่ เรียบร้อยหนึ่งคัน อ่ะยังไม่อย่าเพิ่งปิดนะ อันนี้คันที่มีปัญหาแล้วก็เรียกลูกค้าเข้ามาถอดเพราะว่ามันถอดไม่ออกต่อไปคันที่สองนะครับ คันที่สองเดี๋ยวรอแป๊บ คันที่สองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับคือผมไขจนงอแล้วแหละ จนผมต้อง ต้องตัดมันทิ้งนะครับ เราก็ใช้ด้ามบล็อกเท่าที่มีไขทุกอย่างแล้วไม่ออก เอาตัวไฟฟ้ามาไว้ที่ไหน สงสัยต้องซื้อแล้วล่ะครับ ถ้ามันออกนะครับ แต่ซื้อตัวเล็กได้ไหมตังค์ไม่มี ตัวเล็กเขาก็บอกว่ายิงออกนะครับ แต่แค่หัวเป็นคนละหัว นี่อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งผมยิงหลายรอบแล้วตอนเช้า พร้อมนะ เดี๋ยวซ้อมก่อนลืม โอเคเดี๋ยวแม่งหมุนผิดด้าน อ่ะหนึ่งสอง หนึ่ง ยิง ไม่ออก อ่ะ ยี่ห้อนี้นะครับ อืม มันก็หมุนไม่ค่อยมีแรงเนาะ ก็เบอร์สี่แล้วนะ อ่ะมาดูนะครับ จับหน่อยนะ เรียบร้อยนะครับออก โอ้ยกว่าจะออกต้องไปเอาตรงนู้นปทุม ลืมบอกไปนะครับของ พี่เขาเป็นตัว ตัวแทนจำหน่ายจำชื่อไม่ได้พี่ผมขออ่านหน่อยนะ มิวอะไรเนี่ย Milwaukee นะครับ ของ Milwaukee by Advantech ปทุมนะครับ ติดต่อพี่พี่หนึ่งบัณฑิตได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สามนะครับคุณบัณฑิตนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายขอบคุณมากครับที่ถอดออกได้สองคัน ไงก็ถ้าชอบก็ติดต่อเข้าไปนะครับเรื่องของเครื่องมือ